เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง NBC Studio อีกแล้วนะครับ และหนังในวันนี้นะครับที่เราจะมาสปอยนั้นมีชื่อเรื่องว่า มหาลัยเที่ยงคืน โดยหนังเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวเซเลบที่ต้องเข้าไปเรียนซ่อมในห้องเรียนที่โคตรเฮี้ยน เพื่อแลกกับการเรียนจบและหนังนี่จะเป็นยังไง ถ้าอยากฟังแล้วแล้วก็กดไลค์กดติดตามก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็จับตาจับตูดที่ดีแล้วเราก็ไปฟังสปอยกันเลย เมื่อหนังเปิดมาเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้นะครับ เขามีชื่อว่าสตาร์ เนื่องจากสตาร์เนี่ยมีทางบ้านที่รวยและยังมีหน้าตาที่สวยอีกทำให้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในมหาลัยนะครับ และยังมีความฝันที่จะเป็นซูเปอร์ตีนไก่ของเกาหลีอีกด้วย โดยกลุ่มของสตาร์เนี่ยจะมีเพื่อนอีกสี่คนนะครับ และในขณะที่กลุ่มของสตาร์เนี่ยเช็คเกรดเพราะว่าเกรดเนี่ยเทอมเนี่ยเป็นเทอมสุดท้ายที่สตาร์จะเรียนจบนะครับ แต่ในกลุ่มของสตาร์เนี่ยมีสตาร์คนเดียวที่ตกวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานขั้นสูงอยู่คนเดียว นั่นทำให้สตาร์เนี่ยต้องไปสอบซ่อมครับ เพราะไม่งั้นจะจบไม่พร้อมกับเพื่อน จึงได้ไปถามอาจารย์ครับ โดยสตาร์เรียกอาจารย์ว่าท่านรองนะครับ ผมก็จะเรียกว่ารองนะครับ และวิธีสอบซ่อมเนี่ยจะต้องไปหาคนที่ไปสอบซ่อมที่ห้องศูนย์การเรียนรู้นะครับ ให้ครบถึงห้าคน ถึงจะเปิดการสอบซ่อมได้ สตาร์เนี่ยจึงได้มาวานให้เพื่อนในกลุ่มของสตาร์นะครับไปเรียนเป็นเพื่อน แต่เพื่อนๆและคนทั้งมหาลัยเนี่ยว่าถ้าเวลาเที่ยงคืนเนี่ยแล้วนาฬิกาห้องศูนย์ดังเนี่ยเป็นการเรียกผีเข้าห้องครับ เพื่อนในกลุ่มทุกคนเนี่ยจึงปฏิเสธครับ แต่ก็โดนสตาร์เนี่ยเอาแว่นตาแบรนด์เนมนะครับมาล่อจึงได้ยอมนะครับ แต่หลังจากนั้นสตาร์ก็โดนชิ่งเหลืออยู่แค่สตาร์คนเดียวอยู่ดี แต่สตาร์เนี่ยก็ได้โพสต์ลงโซเชียลนะครับหาคนมาให้เรียนเป็นเพื่อน และหลังจากที่สตาร์เข้าห้องศูนย์ไปเนี่ยก็พบกับชายปริศนาครับ สตาร์ได้เข้าไปทำความรู้จักจนรู้ชื่อว่าชายคนเนี่ยเขามีชื่อว่าคุณครับ จึงได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าคนเนี่ยมาเป็นเรียนเป็นเพื่อนนะครับ ในขณะที่กำลังจะเช็ครูปเนี่ยแต่โทรศัพท์มันก็ดันดังขึ้นมาซะก่อนครับ บอกว่าจะมีคนมาเรียนเป็นเพื่อนอีกครับ โดยคนเนี่ยมีชื่อว่าอ้วนพายนะครับ โดยแต่งตัวเหมือนกับสตาร์เดะเลยครับ และบอกว่าเป็นแฟนคลับของสตาร์ด้วย โดยถูกใช้เนี่ยให้ไปหาเพื่อนมาเรียนเพิ่มอีกสามคนครับ แต่อ้วนพายรู้อยู่แล้วครับ ก็เลยได้เตรียมมาแล้ว โดยสามคนเนี่ยครับมีชื่อว่าหมูหมึกกุ้งนะครับ โดยสามตัวบาทเนี่ยมีข้อแม้ว่าจะต้องให้สตาร์เนี่ยไปเป็นพริตตี้ให้ และที่สามคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีนะครับ เพราะว่ามันอยากจัดปาร์ตี้ให้รุ่นน้องอยู่ครับ และมีแถมมาอีกคนครับ โดยคนเนี่ยมีชื่อว่าโอตาคุนะครับ ผมจะเรียกว่าไอโอนะครับ โดยไอโอเนี่ยมักจะชอบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะชอบแอบถ่ายด้วย มันจะมีความโรคจิตนะครับ และเมื่อคนครบทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยทุกคนก็เริ่มเรียนครับ อาจารย์ก็ได้บอกว่าวิชาในการเรียนซ่อมเนี่ยจะเริ่มเรียนตั้งแต่สามทุ่มถึงห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ และห้ามอยู่หลังเที่ยงคืนเด็ดขาด และหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาฬิกาของอาจารย์เนี่ยมันก็ดังขึ้นครับ และเพียงไม่กี่วิเนี่ยอาจารย์ก็เก็บของแล้วก็ออกจากห้องชั่วพริบตาเลยครับ ไวชิบเป่งเลย และหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายครับตัวหมูหมึกกุ้งเนี่ยก็เลยให้ชุดกับสตาร์นะครับเตรียมที่จะจัดปาร์ตี้ในวันรุ่งขึ้นนะครับโดยทั้งสามคนเนี่ยรวมไอโอเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อหลอกว่าห้องศูนย์เนี่ยไม่มีผีนะครับโดยเอานาฬิกาเนี่ยมาหลอกว่าเที่ยงคืนห้านาทีแล้วทั้งที่มันยังไม่ถึงครับโดยที่มันทำเนี่ยมันจะโปรโมทให้ทุกคนเนี่ยมางานปาร์ตี้มันครับและหลังจากนั้นเนี่ยไอ้สามตัวบาทเนี่ยก็เอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปโพสต์ลงนะครับและชวนให้คนเนี่ยมางานปาร์ตี้ครับแต่มันก็ได้ผลด้วยมีคนมาร่วมงานกันเพียบเลยครับและหลังจากที่จบงานเนี่ยทั้งหกคนในห้องศูนย์นะครับก็จัดปาร์ตี้นะครับยกเว้นตัวคุณและในระหว่างนั้นเนี่ยสตาร์ก็เกิดไอขึ้นครับแล้วเมื่อแหงนหน้าขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าสตาร์นั้นเป็นผีครับและหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มเป็นผีครับจนเหลือไอ้หมูคนสุดท้ายนะครับที่ยังไม่เป็นผีแต่ก็โดนไอ้หมูเนี่ยซัดหน้าอ้วนพายครับจนสะดุ้งตื่นและพบว่าในตอนนี้ครับถึงห้าทุ่มสี่สิบห้าแล้วและเรื่องที่จัดหลังจบงานเนี่ยเป็นแค่ความฝันของอ้วนพายครับแต่พวกหมูหมึกกุ้งเนี่ยมันก็ยังหลับอยู่ในห้องเรียนนะครับแต่ไม่มีใครทันสังเกตนะครับเพราะมันทะลึ่งเขียนตาปลอมไว้ที่ตาและตัวสตาร์เนี่ยจึงได้บอกทิ้งท้ายว่าวันพรุ่งนี้ครับเขาจะไม่มางานปาร์ตี้แล้วเพราะว่ามีติวเพิ่มนะครับไอ้พวกสามตัวบาทเนี่ยมันก็เข้าใจนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันคือสับประงกนั่นเองและสตาร์เนี่ยก็ได้เจอกับสมุดบันทึกนะครับซึ่งบันทึกเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆซึ่งคุณเนี่ยทิ้งไว้ให้และเมื่อทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเสร็จเนี่ยไอตัวหมูมุกกุ้งนะครับมันก็เพิ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงนาฬิกานะครับของห้องศูนย์เนี่ยมันดังขึ้นครับพอตอนเนี้ยถึงเวลาเที่ยงคืนแล้วไอตัวหมูมุกกุ้งเนี่ยจึงได้หันไปดูรอบๆนะครับพบว่าที่นั่งเนี่ยทุกที่นั่งเลยครับเต็มไปด้วยผีครับตัวหมูเนี่ยจึงออกอุบายว่าให้แหงนหน้าขึ้นเพดานนะครับแล้วนับก้าวเดินแทนเพราะจะได้ไม่ต้องเห็นพวกวิญญาณและในขณะที่เดินเนี่ยโทรศัพท์ของกุ้งเนี่ยมันก็ดังขึ้นมาครับซึ่งเป็นพ่อของกุ้งเนี่ยโทรมา จึงทำให้นับผิดก้าวนะครับแล้วก็เดินไปเจอกับผีผีเนี่ยมันไอใส่หน้าเป็นเลือดครับถ้าหนังฉายตอนนี้นะครับก็น่าจะกลัวโควิดมากกว่าผีแหละครับและจากที่สามตัวบาเนี่ยถูกผีหลอกนะครับทำให้วันรุ่งขึ้นน่ะสามคนเนี่ยครับไม่มาเรียนซ่อมทำให้ตอนนี้นะครับเหลือคนที่เรียนเนี่ยแค่สี่คนเองและตัวสตาร์เนี่ยก็ได้มาปรึกษากับเพื่อนๆนะครับความหมายของคำว่าจดกนะครับกับสมุดที่คุณเนี่ยทิ้งไว้ให้หมายถึงอะไรอ้วนพายนะครับจึงคิดว่ามันหมายถึงว่าจะแดนกันนะครับเลยเตรียมชุดมาให้ตัวสตาร์เนี่ยใส่ด้วยและหลังจากที่หมดเวลาเนี่ยอ้วนพายเลยให้ลองชุดนะครับกับสตาร์เนี่ยเพราะว่าเตรียมมาด้วยที่ห้องน้ำนะครับแต่ก็โดนสตาร์เนี่ยชิ่งตามคุณไปซะก่อนตัวอ้วนพายเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะครับแต่เมื่อนาฬิกาดังขึ้นเนี่ยก็ชิ่งเหมือนกันครับก็คือต่างคนต่างไม่รู้เลยนะครับว่าไปกันหมดแล้วแต่ไอโอเนี่ยที่ดักอยู่หน้าห้องน้ำนะครับและที่คิดจะแอบถ่ายสตาร์เนี่ยพอนึกว่าสตาร์เนี่ยยังอยู่ในห้องน้ำนะครับแต่พอหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ยแบตดันหมดซะงั้นครับเลยปีนไปดูครับพบกับผีเนี่ยที่ผูกคอตายเนี่ยหล่นมาจากเพดานนะครับ และเมื่อหนีมาเนี่ยที่ล้างหน้านะครับก็พบกับผีตัวเดิมเนี่ยเขียนคำว่าขอโทษที่หน้ากระจกนะครับและดูเหมือนว่าผีเนี่ยจะต้องผูกคอตายซ้ำๆไปซ้ำมานะครับจนทุรนทุรายเมื่อไอโอเห็นเนี่ยจึงกรี๊ดแตกวิ่งหนีไปสับเกียร์หมาเลยครับและตัดมาที่สตาร์นะครับวิ่งตามคุณมาก็ได้พบกับคุณครับคุณเนี่ยจึงพาไปดูสถานที่ที่จัดงานวันที่เรียนจบนะครับและเล่าเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับที่จะมีรุ่นน้องนะครับมาจุดเทียนร่วมยินดีและสตาร์เนี่ยจึงได้ถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนที่ไม่เคยเข้าใจเลยนะครับและกลัวที่จะสอบซ่อมไม่ผ่านตัวคุณเนี่ยจึงให้สัญญาไว้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยช่วยเองครับและความหมายของคำว่าจดกนะครับก็คือจบด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรียนจบนั่นแหละครับหลังจากที่โอเนี่ยโดนผีหลอกครับทำให้วันนี้เนี่ยวันที่เรียนนะครับมีแค่อ้วนผายกับสตาร์แล้วก็คุณเท่านั้นครับที่มาเรียน และในตอนนี้คนที่เรียนเนี่ยก็เหลือเพียงแค่สามหน่อแค่นั้นครับ เมื่อเรียนจนหมดเวลานะครับตัวอาจารย์เนี่ยจึงได้บอกให้สตาร์เนี่ยตามเพื่อนๆกลับมาเรียนนะครับเพราะจะได้ช่วยเหลือกันจนเรียนจบแล้ววันนี้นะครับที่อาจารย์พูดเนี่ยเลยทำให้กินเวลาไปนานทำให้เที่ยงคืนไวกว่าปกติและเมื่อนาฬิกาดังขึ้นเนี่ยในขณะที่อ้วนพายเนี่ยรีบวิ่งลงบันไดนะครับแต่ตัวสตาร์เนี่ยก็โดนคุณเนี่ยเรียกไว้ทำให้รอดจากการโดนผีหลอกอย่างหวุดหวิดเลยครับแต่ตัวอ้วนพายเนี่ยที่กำลังลงบันไดชั้นสุดท้ายนะครับก็พบกับผีเนี่ยนอนรออยู่ชั้นล่างเป็นผีที่ตกบันไดตายและเมื่อก้าวหนึ่งของบันไดเนี่ยผีก็จะเข้ามาใกล้อ้วนพายครับเมื่ออ้วนพายเนี่ยรู้มันก็เลยเต้นกวนตีนผีไปครับเดชะบุญที่อ้วนพายเนี่ยทำไว้จะไม่ส่งผลนะครับทำให้รองเท้าส้นสูงเนี่ยรับน้ำหนักอ้วนพายไว้ไม่ไหว จนอ้วนพายเนี่ยลงไปนอนคุยกับผีเลยครับและในขณะเดียวกันเนี่ยตัวสตาร์เนี่ยก็ได้ลงมาหน้าตึกกับคุณเนี่ยโดยไม่เจอผีนะครับแล้วก็ได้พบกับอ้วนพายเนี่ยกรีดแล้วก็สับตีนแตกด้วยความเร็ว สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงแล้ววันถัดมาเนี่ยหลังจากที่อ้วนพายเนี่ยโดนผีหลอกนะครับทำให้อ้วนพายเนี่ยไม่มาเรียนเหมือนคนอื่นๆครับตอนนี้เหลือแค่สตาร์กับคุณนะครับที่มาเรียนซ่อมวิชาภาษาอังกฤษแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยสตาร์ก็ได้ความช่วยเหลือจากคุณนะครับช่วยติวแล้วก็สอนสตาร์ในเรื่องต่างๆนั่นทำให้สตาร์เนี่ยเก่งภาษาอังกฤษผิดหูผิดตานะครับและหลังจากวันนั้นเนี่ยที่เรียนจบนะครับสตาร์เนี่ยก็ได้เดินกลับบ้านพร้อมกับคุณนะครับอยู่ดีๆเนี่ยสตาร์มันก็นึกขึ้นได้ครับว่าลืมสมุดที่ห้องศูนย์พอวันถัดมาเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องสอบแล้วครับจึงได้วิ่งกลับไปเอาสมุดที่ห้องถึงแม้ตัวคุณเนี่ยจะห้ามไว้แล้วเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ยมันก็จะเที่ยงคืนแล้วและเมื่อสตาร์เนี่ยเจอสมุดที่อยู่ในห้องนะครับแต่ก็ช้าไปแล้วนาฬิกาเนี่ยดังขึ้นจากนั้นเนี่ยไฟก็ลุกทั้งห้องแล้วสภาพห้องเนี่ยก็เหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ตัวคุณเนี่ยมันก็ยืนอ้ำอึ้งอยู่หน้าทางเข้าพักหนึ่งเลยและผีเนี่ยมันก็ค่อยๆรวมตัวพุ่งเข้าไปหาสตาร์นะสตาร์เนี่ยจึงขอให้คุณเนี่ยช่วยไว้คุณมันก็ลังเลนะแต่มันก็วิ่งเข้าไปช่วยและตอนนี้เนี่ยไฟมันก็ลุกที่หน้าของคุณ และใบหน้าเนี่ยก็มีซีดขาวดวงตาก็ขาวตาม หลังจากที่สตาร์เนี่ยได้เห็นคุณเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยช็อกดับไป และฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลนะก็พบว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยที่ตัวสตาร์เนี่ยได้สลบไปที่หน้าตึกคนเห็นเนี่ยจึงโทรเรียกรถพยาบาลแล้วก็มาส่งโรงพยาบาลเนี่ยและเมื่อลองมาเยี่ยมเนี่ยลองก็เลยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเพื่อนของลองนะและได้บอกว่าที่ลองเนี่ยต้องให้ทุกคนเนี่ยไปเรียนที่ห้องศูนย์เพราะว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้เคยบอกให้เพื่อนเนี่ยไปติวหนังสือภาษาอังกฤษให้และนัดที่ห้องศูนย์นะแต่ลองเนี่ยดันตื่นสายแต่เมื่อไปถึงห้องศูนย์เนี่ยก็เกิดไฟไหม้และทำให้เพื่อนเนี่ยของลองเนี่ยตายและเมื่อเรียนจบต่างประเทศเนี่ยตัวลองมันก็เลยกลับมาสอนหนังสือที่นี่ครับและได้ข่าวเกี่ยวกับคนเห็นวิญญาณเนี่ยทำให้รู้ว่าเพื่อนของลองเนี่ยยังไม่ไปเกิดใหม่จึงได้ทำการเปิดห้องศูนย์อีกครั้งหนึ่งและอยากให้เพื่อนของลองเนี่ยได้สอบจะได้ไปเกิดใหม่แต่มันเนี่ยนั้นเรียกวิญญาณตนอื่นมาที่ห้องด้วย จากที่สตาร์เนี่ยได้ฟังอาจารย์เล่าก็รู้เลยว่านั่นเนี่ยคือคุณแท้จริงแล้วคุณเนี่ยก็คือผีนะและตลอดเวลาที่เรียนซ่อมมาเนี่ยมีแต่สตาร์คนเดียวนะที่เห็นทำให้สตาร์เนี่ยรีบไปที่ห้องศูนย์แล้วก็เรียกคุณออกมาโดยให้คุณเนี่ยจะมาสอบด้วยจะได้เรียนจบด้วยการจากคำที่สัญญาไว้แล้วจะได้ไปเกิดใหม่และสาเหตุที่ผีเนี่ยมารวมตัวนั่นก็คือคือผีตายก่อนเรียนจบนะมันก็อยากจบเหมือนกันแหละจากนั้นตัวสตาร์เนี่ยจึงได้ชวนเพื่อนที่เรียนแก้ด้วยกันในตอนแรกเนี่ยให้ไปสอบซ่อมพอจะได้จบด้วยกันแต่ก็โดนทุกคนเนี่ยปฏิเสธครับและเมื่อถึงวันที่ยินดีกับผู้จบการศึกษาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ไปรวมตัวกันตัวอ้วนพายเนี่ยไปขอเพื่อนๆของในห้องเนี่ยถ่ายรูปแต่ก็ไม่มีใครถ่ายรูปด้วยกันสักคนส่วนสามตัวบ้านเนี่ยชวนน้องๆไปงานปาร์ตี้ที่ตัวเองจัดขึ้นนะแต่ก็โดนปฏิเสธหมดรวมถึงตัวโอเนี่ยที่ไปถ่ายรูปกับใครเนี่ยทุกคนก็เดินหนีหมดด้วยว่าบุคลิกมันนะโรคจิตหน่อยๆและกลุ่มของสตาร์เนี่ยจึงได้ชวนสตาร์เนี่ยถ่ายรูปครับแต่สตาร์เนี่ยก็ไม่อยากถ่ายเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ยังเรียนไม่จบอยู่ดีและเมื่อถึงช่วงเวลาที่จุดเทียนยินดีให้กับรุ่นพี่ที่จบนะกลุ่มที่เรียนซ่อมห้องศูนย์เนี่ยก็ได้มองอยู่ห่างๆสตาร์เนี่ยจึงได้พูดทิ้งทวนว่าเขาเนี่ยจะไปสอบและจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ยอมรวมตัวที่จะมาสอบซ่อมด้วยและสตาร์เนี่ยจึงขอให้คุณเนี่ยเข้ามาสอบด้วยนะครับและเมื่อเสียงของรองเนี่ยพูดว่าเริ่มสอบซ่อมได้นะครับเสียงนี่ดังไปทั่วทั้งตึกเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยเร่งไปถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ นั่นแปลว่าผีเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับรองเนี่ยจึงสั่งให้ทุกคนเนี่ยเอาข้อสอบไปวางไว้ทุกโต๊ะและทั้งห้องเนี่ยก็เปลี่ยนไปยังเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับหลังจากที่นาฬิกาเนี่ยดังขึ้นนั่นทำให้ตัวคุณเนี่ยมันก็เกิดไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งแต่รอบเนี่ยสตาร์เนี่ยเตรียมพร้อมครับนำถังดับเพลิงมาฉีดไว้ได้ทันและในตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เห็นคุณแล้วนะครับรวมถึงรองด้วย รองเนี่ยคิดถึงเพื่อนเลยนะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็เลยสั่งให้รองเนี่ยเริ่มสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับรองเนี่ยก็เลยพูดว่าสอบอีกครั้งหนึ่งระหว่างสอบเนี่ยไอ้ผีที่ไอเป็นเลือดที่หลอกพวกหมูหมึกกุ้งตอนแรกเนี่ยมันก็โผล่มาอีกแล้วครับทำให้สามคนเนี่ยพุ่งออกมาอยู่กับรองครับแต่ก็โดนไอโอเนี่ยด่าให้กลับมาสอบให้เสร็จและทันใดนั้นเนี่ยไฟมันก็เริ่มไหม้ตัวคุณอีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าถังดับเพลิงเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้ว และนั่นเนี่ยก็ทำให้ไฟเนี่ยเริ่มไหม้ทั้งห้องนะครับเหมือนวันที่เกิดเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตาย และเนื่องจากคุณเนี่ยไฟไหม้นะทำให้คุณเนี่ยเขียนเองไม่ได้สตาร์เนี่ยจึงได้เขียนให้โดยให้คุณเนี่ยบอกคำตอบ และก็ทำจนเกือบเสร็จนะแต่ในข้อสุดท้ายเนี่ยโดนไฟไหม้ซะก่อนทำให้อ่านโจทย์ไม่ได้เลย และในขณะเดียวกันเนี่ยไฟไหม้ดันไฟไหม้ตรงหลอดที่อยู่ตรงสตาร์กับคุณนะทำให้หลอดไฟเนี่ยมาหล่นใส่แต่ก็ได้ทุกคนเนี่ยช่วยเอาไว้ และคุณเนี่ยจึงได้บอกคำตอบข้อสุดท้ายไป แล้วก็เสร็จทันเวลาพอดี และตอนนี้นะทั้งห้องก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมปกติอีกครั้งหนึ่งและข้อสอบเนี่ยที่คุณให้เขียนข้อสุดท้ายเนี่ยทำให้รองและทุกคนเนี่ยซึ้งตามกันเลย เพราะว่าในข้อสอบข้อสุดท้ายเนี่ยเขียนว่าไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรเพื่อนมักเนี่ยจะอยู่กับเราเสมอ และวิญญาณทั้งหมด แล้วก็ตัวคุณเนี่ยก็ได้เกิดใหม่นะ เพราะว่าข้อสอบทุกข้อของคุณเนี่ยมันก็ถูกหมดยกเว้นข้อสุดท้ายแค่นั้น และในวันจบจริงเนี่ยทุกคนในห้องศูนย์เนี่ยก็มารวมตัวกัน และได้เอาใบปริญญาของคุณเนี่ยผูกลูกโป่งแล้วก็ปล่อยลอยไปในอากาศนะ ทุกคนในห้องศูนย์เนี่ยก็ถ่ายรูปรวมกัน จากนั้นเนี่ยคลิปก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ